เว็บขั้นเทพเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมได้หลายเกมเลย โดยเฉพาะ Free Fire RoV นะครับ หลักๆก็ Free Fire นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกมาก
และมีระบบส่งของขวัญภายในเกมด้วยนะครับ
ๆนะครับ ลิงก์ด้านล่างปักหมุดเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับรีบเกม Free Fire นะครับ Free Fire มีกิจกรรมเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันนะครับเห็นปะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะ นะครับ เราก็ อยากสร้างกลุ่มอยากแบบว่า เข้ากลุ่มเองใช่ไหมครับหลายๆคนน่าจะงงนะว่ามีสร้างกลุ่มกับเข้ากลุ่มนะถ้าเราเข้าร่วมนะครับปั๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเห็นปะ เพื่อนที่เราเติมเราสามารถสร้างได้ แต่ตอนนี้คือเราสามารถ เข้าที่ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากออกกดออกตรงนี้ปั๊บ แล้วตราบใดที่เราแบบว่าอยากสร้างกลุ่มปั๊บนะฮะเราต้องติ๊กตรงนี้ออกใช่ไหมครับปั๊บแต่เราสร้าง ส่งคำขอ แต่นั้นเรามาอยู่ในตี้แบบเนี้ยนะครับ ตอนนี้เหมือนมันจะบั๊กอยู่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า แต่ผมว่ามั่นใจว่าใช่แน่นอนว่ามันบั๊กนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็รอหน่อยนะครับผมทุกคนนะครับ ก็ ให้วิธีแก้นะครับ กดออกก่อนนะครับปั๊บ แล้วเราให้รีกลุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ รีสมาชิกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆครับ เห็นปะ รีไปเรื่อยๆแล้วเราหาคนที่แบบเขาเติมก็ได้นะนี่อันนี้เพื่อนเราอะไรเงี้ยเนี่ยไมมินอย่างเงี้ยเป็นลูกแคนรวมนะครับรวมจะเข้าตี้อะไรเงี้ยเห็นปะ ผมก็เข้าได้เห็นปะเราก็เติมไปครับ100อะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบว่า สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับเห็นปะ รอบนี้เราก็จะสามารถเชิญเพื่อนได้ละ อยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับเห็นปะ ประมาณเนี้ยแล้ว อันเนี้ยเราก็เติมเงินปั๊บเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะอันนี้วิธีง่ายๆนะครับ ที่จะได้เร็วที่สุดนะครับผมเนาะหรือว่าเอาตรงนี้โค้ดไปให้เพื่อนก็ได้ ก็ไปวางให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูอีกทีนึงนะครับ ถ้า ไม่ได้ยังไงนะครับ ตอนนี้คือแอดเขาบอกว่ากำลังแจ้งว่าเดี๋ยวให้เตะเพื่อนได้อะไรเงี้ยในทีมอะไรเงี้ยครับเนาะ ก็รอดูกันได้เลยครับโหหมวก ตัวอย่างเงี้ยเนาะใครยังไม่อยากได้แล้วก็เพชร200อะครับโอ้โหตรงนี้อีกเนาะ ใครจะไม่อยากได้เนาะครับเนาะทุกคนถูกไหม นะครับเติมกลุ่มคุ้มกว่านะครับได้รางวัลโอ้โหเยอะเลยนะครับ ก็ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองคอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ว่าทำยังไงอะไรเงี้ยครับน้องก็แต่หลักๆขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือรีไปเลยครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากสร้างกลุ่มเราต้องเติมก่อนนะครับ แล้วก็สร้างแค่นั้นเลยครับผมไม่ยากนะครับเนาะก็ ประมาณนี้แต่ถ้าแบบว่าเราอยากแบบว่า เข้ากลุ่มเลยอะไรเงี้ยก็ เนี่ยเห็นปะเพื่อนเขาก็จะเชิญกันมาแบบเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็ รอได้เลยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเขาปรับหรือยังนะครับผมเนาะตอนนี้ก็ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ